สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับวันนี้ผม พามาชม แอล สี่ห้าศูนย์แปด นะครับ ขายตามสภาพ คันนี้คันสุดท้ายแล้วนะครับ หมดแล้วนะครับ ไอที่ว่าตามสภาพราคาถูกๆนะครับ ตัวนี้ใบดันอย่างเดียว หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ รถมีเล่มทะเบียน ขายตามสภาพนะครับ แอล สี่สิบห้า นะครับ ก่อนหน้านี้สองคันขายไปหมดแล้วนะครับ ถ้าลูกค้านะครับหาอยู่นะครับ ลองเข้ามาทดลองขับได้นะครับ รถก็ถือว่าเครื่องเกียร์ปกตินะครับ เครื่องดีอยู่ติดง่ายนะครับ อ่าแต่ก็ตามสภาพนะครับ ภายนอกตามอายุการใช้งานนะครับรถ ปีห้าหนึ่งห้าสองนะครับ บางทีแบบลูกค้าโอ้ถามมีรั่วมีซึมไหมโอ้โหคือ จริงๆรถไถมันรถใช้งานหนักนะครับมันมากกว่าความว่ารั่วซึมนะครับหรือว่าไอ้นู่นไอ้นี่หลวม มันเยอะกว่านั้นเยอะครับ เพราะขายตามสภาพนะครับอ่ารั่วซึมมีนะครับตามอายุไอ้นู่นไอ้นี่หลวมมีนะครับ อ่าเดี๋ยวผมบอกก่อนหลักๆนะครับ เอาภายนอกให้ดูก่อน ประมาณนี้นะครับ ไอ้พวกชุดคันโยกใบดันอะไรพวกนี้มีหลวมมีอะไรนะครับตามอายุเลยเนี่ยพวกนี้ แต่ใช้งานได้ปกตินะครับยกขึ้นยกลงปกติ คันเกียร์ นะครับ ยังเป็นของเดิมอยู่นะครับ เป็นขาเขี่ย แต่เข้าได้นะครับแต่บูทอะไรมันก็หลวมแหละตามอายุนะครับอ่า อ่าเนี่ยดูนะครับ แต่เครื่องยนต์อะไรยังดีนะเนี่ยดูเครื่อง เครื่องแห้งนะหายาก สี่สิบห้าที่แบบเครื่องไม่ทำแห้งๆอะไรเงี้ยหายากนะครับ เพราะส่วนใหญ่เครื่องหลวมเนี่ยเครื่องเหมือนยังไม่เคยแกะเลยนะ เนาะดูสิ แห้งไหมเนี่ยปั๊มเปิ๊มอะไรเดิมหมดเลย ท่อนคลัตช์ยังไม่เคยตัดเลยเนี่ย อืม แต่ก็เนี่ยแหละพวกสีเสือรอยถลอกมีนะครับตามอายุการใช้งานนะครับสีล้อหน้าอะไรพวกนี้ แน่นอนมันเคยเปลี่ยนมาอยู่แล้วล่ะนะครับปกติเลยนะ จะให้มันรั่วซึมอะไรยังไงอันนี้มันคือเรื่องปกติเลยนะครับรถไถนะครับยิ่งรถที่มันมีอายุการใช้งานเนี่ยมัน อย่างที่ผมบอกมันเยอะกว่านี้เยอะนะครับกระทะล้อทำสีให้ใหม่นะครับยางประมาณนี้เลยนะครับดู นะครับ เดี๋ยวจะมาติว่าเฮี้ยนว่าอะไรอย่างนั้นอีกนะครับเนี่ยผมให้ดูหมดแล้วนะผมว่าผมมัน ถ่ายรายละเอียดให้ดูเยอะมากนะครับอธิบายหมดเลยนะครับ คือถ้าจะมาดูก็ตัดสินใจก่อนแล้วกันครับผมถ่ายรายละเอียดให้ดูหมดแล้วนะครับบอกไปหมดแล้วนะครับ เออรถมันตามสภาพนะครับก็อย่าติเลยนะครับรถไถนะครับอยู่กับดินกับทรายนะครับ มันไม่เหมือนรถยนต์นะครับอยู่บนถนนหลวงนะครับถนนลาดยางวิ่ง นิ่มๆเรียบๆไอ้นี่เข้าป่าเข้าดงนะครับ ใช้งานหนักไถไร่ไถนานะครับ จะให้มันมาสวยงามแบบรถจอดไม่เคยใช้นี่มัน มันก็ไม่ใช่นะครับ ทุกอย่างมันอยู่ ตามสภาพการใช้งานนะครับ อืมแต่เครื่องเกียร์อะไรดีอยู่นะผมลองละอย่างที่ผมบอกรถทุกคันผมลองเองนะครับ อ่าภายนอกประมาณนี้นะครับประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวลองดูเครื่องยนต์ ชุบ เนี่ยเครื่องยนต์ตามที่แจ้งไปนะครับ ถึงรถจะเก่าแต่เครื่องไม่เคยทำเลยนะครับประกงประเก็นเนี่ยฝาครอบวาล์วยังไม่เคยเปิดเลย อย่างสี่สิบห้าที่ผมเคยเจอเนี่ย แม่งสูบทะลุ แล้วพวกเอากาวซีเมนต์อุด อุดเป็นลูกเลย คิดได้ไง แล้วไปหลอกขายเขาโอ้โหสุดยอด เนี่ยที่ผมเคยเจอเฉพาะเสื้อตัวนี้หกหมื่นเก้า แอล สี่ห้า แล้วคิดดูว่ารวมกับซ่อมเครื่องอีกเท่าไหร่ เห็นไหม เนี่ยดูเดิมๆหมดนะครับไม่มีอะไรเลยนะครับ คือรถพื้นฐานมันโอเคแต่ว่าภายนอกมันก็นั่นแหละตามการใช้งานนะครับผมว่าถ้าเกิดคนใช้รถรู้อยู่แล้วแหละนะครับ พอออกรถใหม่มาไปโดนน้ำโดนดินโดนอะไรมันก็นั่นแหละหมดสภาพแล้ว เนี่ยดู ปึ๊บ เดี๋ยวผมลองเปิดเนี่ยผมยังไม่เคยเปิดเลย อ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับเดี๋ยวลองติดเครื่องดู ชึบ สี่พันชั่วโมง นี่เครื่องติดง่ายนะครับชึ่งเดียวติดเลย น้ำก็โอเคอยู่นะครับอ่าน้ำไม่ดัน นะครับ เครื่องยนต์ไม่มีไอ ถือว่าโอเคนะ ก็ถือว่าเจ้าของ ใช้ถือว่าโอเคอยู่นะครับ คือแบบไม่ได้แบบปล่อยผุพังนะครับถือว่าเขาก็ดูแล ในระดับหนึ่งนะครับ ถือว่าโอเคเลยอ้าวคันนี้นะครับ รถมีใบดันอย่างเดียวขายตามสภาพนะครับ แอล สี่ห้าศูนย์แปด หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน นะครับ ถามว่าลดได้เท่าไหร่ลดได้ หนึ่งแสนหกหมื่น ถ้วนนะครับลดมากกว่านี้ ผมไม่ได้อะไรครับส่วนใหญ่ขายตามสภาพคือผมไม่ได้ไปบวกอะไรเยอะหรอกครับ นิดๆหน่อยๆขายตัดออกเฉยๆนะครับ อย่าเอาถึงขนาดว่า ต่ำกว่าทุนนะครับผมก็ไม่รู้ผมจะขายไปทำไม อ่า นะครับรับได้รับนะครับ รับไม่ได้ก็ยังไม่ต้องนี่มาแล้วกันอ่ะนี่มีหลวมนะครับเอ้ยหลวมไม่เท่าไหร่หรอกเนี่ย เออไม่ค่อยหลวมเท่าไหร่หรอกโอเคอยู่นะครับ สนใจโทรมานะครับศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ ห้า สาม ห้า หนึ่งนะครับ เบอร์นี้แอดไลน์ได้นะครับอ่าไม่สะดวกโทรเอ้ยไม่ไม่สะดวกเข้ามาก็โทรมาก็ได้นะครับเดี๋ยววิดีโอคอลให้นะครับ โอเค อ่ะวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ